หลวงปู่ตื้ออจลธมฺโม ผู้เด็ดเดี่ยวในการธุดงค์และปฏิบัติธรรม หลวงปู่ตื้ออจลธมฺโม วัดป่าอรัญญวิเวก จังหวัดนครพนม หลวงปู่ตื้ออจลธมฺโม เกิดเมื่อวันจันทร์ที่สามเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ณ บ้านคา จังหวัดนครพนม ท่านเคยบรรพชาเป็นสามเณรอยู่ระยะหนึ่ง จากนั้นก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ฝ่ายมหานิกาย ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม เมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ตามคำขอของปู่ ท่านบวชอยู่ สิบเก้า พรรษา จึงแปรบัญญัติเป็นฝ่ายธรรมยุตนิกาย ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ท่านเป็นศิษย์หลวงปู่มั่น เป็นพระป่าที่มีชื่อเสียงมาก ในบรรดาศิษย์รุ่นแรกๆของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต และยังเป็นศิษย์ที่หลวงปู่มั่นไว้วางใจ โดยมักจะพูดกับสานุศิษย์ทั้งหลายว่า ใครอย่าไปดูถูกท่านตื้อนะ ท่านตื้อเป็นพระเถระ และท่านเป็นสหายธรรมกับหลวงปู่แหวนและหลวงปู่ขาว ท่านเด็ดเดี่ยวในการธุดงค์ปฏิบัติธรรม เคยธุดงค์ไปทั่วภาคอีสาน ภาคเหนือ จนถึงประเทศลาว มีอุปนิสัยรักความสงบ สันโดษ พูดจาผงผาง ตรงไปตรงมา มักมีอารมณ์ขัน และลีลาการแสดงธรรมแปลกๆอยู่เสมอ หลวงปู่ตื้อ มรณภาพด้วยโรคลมและชราภาพ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เมื่ออายุ แปดสิบหก ปี ณ วัดป่าอรัญญวิเวก จังหวัดนครพนม เรื่องเล่า อีตอแหล หลวงปู่พูดจาโผงผาง ตรงไปตรงมา ครั้งหนึ่งขณะท่านเทศ มีญาติโยมคุยกันแข่งกับท่าน ท่านก็หยุดเทศ แล้วพูดผ่านไมโครโฟนว่า เอ้า หลวงตาตื้อเทศให้ฟัง พวกสูบอฟัง เอ้า ฟังตดซะ จากนั้นก็มีเสียงประหลาดดังขึ้นสองสามครั้ง ผ่านทางลำโพง อีกครั้งมีสีกาคนหนึ่งซาบซึ้งในคำเทศของท่านมาก เมื่อเทศจบ สีกาก็คลานไปเบื้องหน้าท่าน และพนมมือกล่าวว่า หลวงปู่เจ้าคะ อีฉันได้ฟังหลวงปู่เทศนาแล้ว เบากายเบาใจเหลือเกิน อีฉันปล่อยวางได้หมดแล้วเจ้าค่ะ หลวงปู่บอกว่า อนุโมทนาด้วยคุณโยม ที่เกิดดวงตาเห็นธรรม สีกาว่าต่อ อีฉันไม่ยึดมั่นถือมั่นอีกต่อไปแล้วเจ้าค่ะหลวงปู่ หลวงปู่นิ่งไปนิด ก่อนจะพูดด้วยเสียงอันดังว่า อีตอแหล สีกาหน้าแดงกล่ำทั้งโกรธทั้งอาย แล้วต่อว่าหลวงปู่ยกใหญ่ หลวงปู่ได้แต่หัวเราะฮือๆ ขณะที่คนทั้งศาลาหัวเราะกันคืน สรุปว่ายังไม่ปล่อยวางจริง คำสอน เรื่องของวิญญาณต่างๆในโลกนี้ มีหลายจำพวกเหลือเกิน บางพวกเป็นวิญญาณที่มีความเป็นอยู่ดีมาก มีศีลธรรม แต่พวกเราชอบเรียกรวมไปหมดว่าผี ความจริงแล้ว ผีหรือวิญญาณต่างๆ ที่มีอยู่ในโลกใบนี้ ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติธรรมเลย เพราะในโลกนี้ มีทั้งน่ารัก น่าชัง ทั้งหัวเราะ ทั้งร้องไห้ ครบถ้วนอยู่แล้ว เหตุการณ์ทั้งสี่อย่างนี้ มีครบอยู่ในโลก และมีพร้อมๆกันเลย มันก็น่าแปลก คนเราเวลาตาย เกิดอารมณ์ร้องไห้ ทำให้เศร้าใจ แต่เวลาเกิด กลับหัวเราะชอบใจ ทำให้ดีใจ คนที่หัวเราะก็หลง คนที่ร้องไห้ก็หลง หลงในฐานะที่ไม่รู้อะไรเป็นเหตุเป็นผล ความจริงแล้ว ตายหรือเกิดก็อันเดียวกันนั่นเอง เป็นแต่ว่าเขาเปลี่ยนกันทำหน้าที่เท่านั้นเอง